สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาต่อเล่นตรงหน้าอกนะครับ ยกขึ้น ยกลง ยกลงนะครับ ยกหงาย ยกหงาย อ่ะโดดลงแบบขึ้น สูง ขึ้นสูง ลงสูง ลงสูงนะครับ ขึ้นสูง ลงสูงนะครับ เอาดัมเบลวางไว้ตรงหน้าอกนะครับ เอาดัมเบลวางนี้ขึ้นสูง ขึ้นสูงนะครับ ลงสูง ลงสูงนะครับ ขึ้นสูง ลงสูง ขึ้นสูง ขึ้นสูง ลงสูง ลงสูงนะครับ ขึ้นสูง ลงสูง เอาดัมเบลวางไว้ตรงนี้นะครับ ขึ้นสูง ขึ้นสูง ลงสูง ลงสูงนะครับดัมเบลวางไว้ตรงนี้นะครับ ขึ้นสูง ลงสูง อ่ะ วางไว้ตรงตัวเบาๆนะครับ อ่ะ วางวางไว้ตรงตัวเบาๆนะ ขึ้นสูง ขึ้นสูง ลงสูง ลงสูง วางไว้ตรงตัวเบาๆนะครับ ตัวนี้วางไว้ตัวนี้เบาขึ้นสูง ลงสูง วางตัวเบาๆนะครับ วางไว้ที่ตัวเบาๆ อ่า ขึ้นสูง ลงสูง เอาดัมเบลเบานี้ ขึ้นสูง ขึ้นสูง ลงสูง ลงสูง ขึ้นสูง ลงสูงนะครับนะ ขึ้นสูง ลงสูง ขึ้นสูง ลงสูงนะครับ บ๊ายบายนะครับ